มันยกรองฟักทองแตงไทย th th ไม่เห็นมีมันเลยมันมีแต่มะพร้าวแล้วร่องสวนมะพร้าวยกรองฟักทองแตงไทยอยากกินอ่ะมะพร้าวน้มหอมอ่ะให้ปีนต้ well นมะพร้าวเหรอโอ้อยากกินช่วยหน่อยนะนะนะเอาเอาทำเพื่อหญิงนะเนี่ยโอ้ยลำบากก็ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็บ โอ้ยนี่ไม่ให้ลำากหาใจได้หายปอดเป้าอันนี้มันริงมาแล้วครับมาแล้วครับอ้าววิธีคือวิการตัดมะพร้าวที่ถูกต้องนะครับคุณก็ใช้บันไดครับเขามีบันไดทำไมพี่ไม่มาก่อนผมเ่ึ้นเลยนโอ